เรียนรู้เกร็ดสนุกสนุกในศาสตร์โบราณ ไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์หรือฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม และรับฟังข้อคิดข้อธรรมในพุทธศาสนา ได้ในรายการสืบสานศาสตร์โบราณ กับอาจารย์แอนสนะอนงคำแสนหวี ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลาทุ่มครึ่งถึงสองทุ่ม ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์
สืบสานศาสตร์โบราณ สนับสนุนโดย ไฮแลนด์มาริไทม์ ทัดดาวการยาง อุทยานหุ่นขี้ผึ้งสยาม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสืบสานศาสตร์โบราณค่ะ สามก๊กเรื่องของสุมาอี้ก็กำลังสนุกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อ
ค่ะกำลังสนุกเพราะว่าขงเบ้งใช้วาทะโจจินที่เขาตรอมใจที่เขาแพ้สุมาอี้คนรุ่นหลังอยู่แล้วนะคะพอมาอ่านจดหมายที่เต็มไปด้วยโวหารกระทบกระแทกแดกดันอย่างนี้ก็ทนไม่ไหวนะคะแค้นใจจุกแน่นขึ้นมาในอกสิ้นใจตาย
ค่ะ
สุมาอี้จึงสั่งให้จารอศพขึ้นเกวียนส่งไปยังเมืองลกเอียงครั้นพระเจ้าโจยอยทราบว่าโจจินถึงแก่กรรมโปรดให้สุมาอี้ระดมพลเพิ่มขึ้นและสั่งเผด็จศึกให้เสร็จสิ้นไปโดยเร็วฝ่ายขงเบ้งทราบว่าโจจินตายแล้วก็ยกทัพเข้าประชิดทัพสุมาอี้ที่แม่น้ำหุยโหในว่าจะเป็นฮวงโหนะคะสุมาอี้ยกทัพออกไปประจันหน้าจึงกล่าวปราศัยแก่ขงเบ้งว่าเจ้านายของข้าพเจ้าขึ้นเสวยราชด้วยความยินยอมของพระเจ้าเฮียนเต้และก็ได้เสวยราชสืบต่อกันมาอีกสองพระองค์แล้วทรงมีพระเมตตาต่ออาณาประชาราษฎร์ไม่ได้คิดทำร้ายจกก๊กหรือง่อก๊กสักครั้งเดียวตัวท่านหรือก็เป็นชาวนามาแต่เขาโงลังกังกูหลงจงนะที่เราไป ไม่รู้สวรรค์ไม่รู้นรกตั้งหน้าก่อเรื่องลุกรานเราไม่ขาดบาปของท่านนี่ใหญ่หลวงนักจะต้องรับกรรมเป็นแน่หากท่านรู้สึกสำนึกตัวถอยทัพกลับไปซะโดยดีวุยก๊กกับจกก๊กจะไม่ต้องทำศึกกันต่อไปอาณาประชาราษฎร์จะไม่ต้องลำบากยากเข็ญตัวท่านเองก็จะรอดปลอดภัยขงเบ้งก็ยิ้มเยาะแล้วก็บอกว่าข้าพเจ้าเป็นข้าพเจ้าเล่าปี่ได้รับราชโองการให้ช่วยทำนุบำรุงแผ่นดินของพระเจ้าเฮียนเต้แซ่เดียวกันนะคะก็แซ่หลิวใช่ไหมฮะพวกท่านเป็นขบฏช่วยกันขับพระเจ้าเฮียนเต้ออกจากราชสมบัติข้าพเจ้ามีภาระที่จะต้องปราบกบฏให้ราบคาบความจริงบรรพบุรุษของท่านก็เป็นข้าของกษัตริย์ในราชวงศ์ฮั่นกินเบี้ยหวัดชุบเลี้ยงมาหลายชั่วคนแทนที่ท่านจะมีความกตัญญูรู้คุณเจ้านายกลับกลายเป็นพวกกบฏทรยศต่อแผ่นดินท่านทำอย่างนี้ไม่มีความอายแก่ใจอยู่บ้างหรือเลยหรือสุมาอี้อดสูแก่ใจเลือดขึ้นหน้าและตอบว่าถ้าเช่นนั้นเราต้องรบกันให้แตกหักลงไปถ้าท่านเอาชนะข้าพเจ้าได้ข้าพเจ้าจะเลิกนำทัพอีกต่อไปแต่ถ้าท่านแพ้ท่านจงกลับไปอยู่เขาโงลังกังตามเดิมเถิดข้าพเจ้าจะไม่ทำอันตรายท่านเลยขงเบ้งถามว่าท่านปรารถนาจะให้นายทหารออกรบกับนายทหารหรือปรารถนาจะให้ใช้อาวุธอะไรต่ออะไรหรือปรารถนาจะแปรขบวนพยุหะ แปรกระบวนพยุหะก็ค่ายกลที่ปากัวติงปากัวแปดทิศนะคะ
ค่ะค่ายกลแปดทิศ
อ่า ก็บอกมาพร้อมจะสู้สุมาอี้แต่ว่าแปรขบวนพยุหะ คงไม่บอกแปลมาก่อนละกันสุมาอี้ชักม้ากลับมาประจำแนวโบกธงเหลืองแปรขบวน เสร็จแล้วจึงควบขึ้นมาถามคงเบ้งว่า กลเนี้ยรู้จักไหม คงเบ้งบอกไอ้กลเนี้ยเหรอ นายทหารชั้นผู้น้อยก็ทำได้เรียกว่าอิควิตินสุมาอี้ก็บอกว่าถึงคราวแล้วจงแปลให้ดูบ้าง คงเบ้งชักนำกลับมาประจำแนวโบกแส้ขนจามรีแปรขบวน เสร็จแล้วก็ถามว่ารู้จักหรือไม่ สุมาอี้บอกว่าเรียกว่าปาโกตินปากัวนะแปดทิศ
อืม
นะฮะ คงเบ้งก็ถามว่าแล้วตีเข้ามาได้ไหมบอกว่าอ้าวก็รู้อยู่แล้วทำไมจะตีไม่ได้ ก็ตีมาสิคงเบ้งก็ท้า สุมาอี้ชักม้ากลับประจำแนวเรียกทหารชั้นผู้ใหญ่สามนายคือไต้เหลียงเตียวฮองงักหลิมคุมทหารฆ่าเข้าตีกลพยุหะของคงเบ้งชี้แจงว่ากลแบบนี้มีแปดประตู ก็คือแปดทิศมีเป็นมีตายออกไขศูนย์ตกใจลวงซุ่มจงเข้าตีทางประตูที่เป็นวกลงประตูตายแล้วหกขึ้นประตูออกเพียงเท่านี้กลพยุหะจักทลายลง อันนี้จะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าคำว่ามันต้องดูว่าหน้าประตูตรงไหน นะคะท้ายประตูเนี่ยหลังประตูจะเป็นประตูเป็นว่าเรายืนอยู่ข้างหน้าเรามองไปสุดประตูสมมติเรามองเราอยู่ทิศเหนือ ทิศใต้ก็จะเป็นประตูเป็น นะส่วนประตูตายก็อยู่จะอยู่อีกด้านมันขึ้นอยู่กับทิศ สมมุติว่าถึงว่าเราอยู่ด้านด้านหน้ามองเข้าไปเนี่ยนะคะเป็นทิศใต้ทิศใต้เป็นประตูเป็นทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือก็จะเป็นประตูตายส่วนประตูออกนั้นก็จะเป็นประตูที่คือหมายความว่าถ้าเป็นใต้แล้วแต่
ค่ะ
ทิศตะวันออกออกเฉียงใต้ทิศใต้เนี่ยจะเป็นประตูที่ดีหมด ส่วนด้านที่เป็นด้านตะวันตกก็จะเป็นประตูศูนย์ตกใจลวงซุ่ม เพราะนั้นเนี่ยการตีอันนี้มันจะเข้าหลักซึ่งถ้าลูกศิษย์ได้เรียน ในเรื่องของทิศมังกรนะก็จะก็จะเข้าใจในเรื่องประตูกลอันนี้นะคะนายทหารทั้งสามจึงนำทหารเก้าสิบยกก็ตีด้านประตูเป็นตามคำสั่ง ก็คือถ้าสมมติค่ายกลเหนือใต้ก็ตีทางด้านทิศใต้นะคะ ทหารของเบ้งรีบกลับพยุหะเสียทันให้เป็นสิบประตูคือประตูคือแปดทิศเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสิบแล้วก็ยี่สิบสี่ แล้วก็สามร้อยหกสิบ นะมันก็หมายความว่ามันก็มีการแปรกระบวนลึกซึ้งลงไปอีกขึ้นอยู่ว่าสุมาอี้เรียนไปถึงขนาดไหนปรากฏว่าทหารสุมาอี้แก้กลไม่ได้ แค่แค่สิบประตูนี้เองนะไปทางไหนก็ติดกำแพงหาทางออกไม่พบ ทหารคงเบ้งระดมยิงเกาทันสกัดทางประตูตายในที่สุดทหารสุมาอี้ทั้งหมดถูกจับนำตัวมาให้คงเบ้งการตั้งค่ายกลอันนี้ใช้ใช้เกราะใช้โล่
ค่ะ
นะคะไม่ใช่ใช้คือใช้คนที่ถือเกราะไม่ใช่เอาคนอย่างเดียวนะมันก็ยิงตายหมดนะนะ คงเบ้งก็ยิ้มแล้วก็พูดกับทหารสุมาอี้ว่าบัดนี้ท่านตกเป็นเชลยของข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้าไม่ทำอะไรหรอก ก็จะปล่อยให้กลับไปบอกสุมาอี้นายของท่านว่า ให้หมั่นศึกษาตำราพิชัยสงครามให้แตกฉานและลึกซึ้งกว่านี้ค่อยออกมาสู้กันใหม่ ขงเบ้งสั่งปลดอาวุธและถอดเกราะทหารสุมาอี้เอาดินหม้อทาหน้าเสียทุกคนจึงให้เดินเท้ากลับไปค่าย สุมาอี้เห็นสารรูปทหารโกรธจนตัวสั่นร้องว่าขงเบ้งดูถูกกันนักถ้าเราเอาชนะไม่ได้ครั้งนี้ก็ไม่มีหน้ากลับไปลั่วหยางแล้วแหละว่าแล้วสุมาอี้ก็สั่งให้เคลื่อนทัพเข้าตีทัพขงเบ้งแต่พ่ายแพ้แก่ขงเบ้งต้องถอยกลับเข้าตั้งมั่นในค่ายคนละฟากแม่น้ำ คือแม่น้ำหงโหแล้วก็ไม่ออกมาต่อกรกับขงเบ้งอีกวันหนึ่งกีอันคุมเสบียงมาส่งขงเบ้งไม่ทันเวลากำหนดโดยไปกินเหล้าเมายาเสียกลางทางขงเบ้งโกรธสั่งให้เอาไปประหารชีวิตบรรดานายทหารขอชีวิตไว้ขงเบ้งจึงสั่งให้เฆี่ยนแปดสิบที ขงเบ้งนี่ไม่ได้จำนะฮะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะกีอันเจ็บใจพอตกกลางคืนหนีไปขอสวามิภักดิ์กับสุมาอี้สุมาอี้ก็เกรงว่าจะเป็นกลอุบายก็ว่าถ้าเจ้าจะรับราชการอยู่กับเราก็ช่วยเราขจัดขงเบ้งซะก่อน ก็จงรีบไปพระนครจกก๊กแพร่ข่าวขึ้นว่าขงเบ้งกำลังคิดการเป็นขบฏ จะจับพระเจ้าเล่าเซียนฆ่าเสียแล้วตั้งตัวเองขึ้นเป็นกษัตริย์เพียงเท่านี้พระเจ้าเล่าเซียนคงจะเรียกตัวขงเบ้งกลับไป และตัวเจ้าก็จะมีความชอบอย่างใหญ่หลวงกลยุทธ์อันนี้อยู่ในหนึ่งสามสิบหกกลยุทธ์ก็คือกลยุทธ์ล้อมเพื่อช่วยเจ้ามันกับไปตีตรงตัวต้นกำเนิด
ค่ะ
มันต้องถอยทัพกลับไปแก้ไข
เออถอยทัพกลับไปช่วยเหลือ เข้าไป
ใช่ค่ะ
ที่เดิมก่อน แล้วก็
เป็นอย่างนี้ค่ะไปโจมตีไปถึงเมืองหลวงเลยยังไงก็ต้องเรียกขงเบ้งกลับ
ค่ะ
กี้อันยินดีรับอาสาอย่างแข็งขันและรีบเล็ดลอดเข้าไปยังพระนครจกก๊ก หาโอกาสพบกับขันทีที่รู้จักชอบพอกันมาก่อน เล่าความตามที่สุมาอี้สั่งมาให้ฟังพวกขันทีไม่ได้รู้เหตุพากันตกใจรีบนำความกราบทูลพระเจ้าเล่าเซียนให้ทรงทราบพระเจ้าเล่าเซียนตกพระทัยอ้าวแล้วจะทำยังไงดีพวกขันทีบอกว่าเรียกขงเบ้งกลับมาแล้วกันแล้วปลดออกจากตำแหน่ง ขงเบ้งก็ทำอะไรไม่ได้พระเจ้าเล่าเซียนนะโง่เขลาเบาปัญญา <laughs> เพราะว่าขงเบ้งช่วยมาตั้งเยอะแล้ว เรียกว่าตั้งแต่รุ่นพ่อมาจะมาทรยศยังไงไม่ทันคิด ก็มีพระบรมราชโองการเรียกกองทัพขงเบ้งกลับเสฉวน เจียวอ้วนองคมนตรีได้ทราบ ก็เข้าไปกราบทูลว่าท่านสมุหนายกพุ่งรบพุ่งมีชัยแก่ข้าศึกทำไมถึงเรียกกลับ พระเจ้าเล่าเซียนบอกว่าเรามีเรื่องกลุ้มใจอยากจะปรึกษาท่านสมุหนายกเป็นการส่วนตัวถึงเรียกกลับมา เจียวอ้วนก็จนใจจะทำยังไง ฝ่ายขงเบ้งก็ได้รับพระบรมราชโองการให้ยกทัพกลับพระนครก็ทอดใจใหญ่ กล่าวกันนายทหารผู้ใหญ่ว่าเจ้านายเรานะยังหนุ่มแวดล้อมด้วยคนประจบสอพอไร้สติปัญญา เรากำลังจะบรรลุความสำเร็จครั้งใหญ่ถูกเรียกตัวกลับซะก่อน ถ้าไม่กลับก็ถือว่าขัด พระราชโองการถ้ากลับไปแล้วก็คงไม่มีโอกาสอย่างนี้อีกแล้วขงเบ้งก็เลยต้องสั่งเลิกทัพกลับฮันตงรีบเข้าไปเฝ้าพระเจ้าเล่าเซียนไต่ถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น ครั้นทราบว่ากีอันเป็นผู้แพร่ข่าวลืออัปมงคลจึงให้จับตัวกีอันมาลงโทษ กีอันรู้ตัวรีบหนีไปหาสุมาอี้ซะก่อน ขงเบ้งจึงกลับมายังเมืองฮันตงยาตราทัพเข้ายึดบริเวณเขากีสาไม่อีกเป็นครั้งที่ห้า สุมาอี้ก็เคลื่อนทัพเข้ามาตรึงไว้ในแผนที่นะคะกีสานี่ใกล้มากเลยนะถ้าตีตรงนี้แตกก็สามารถที่จะทำลาย วุยก๊กได้สำเร็จทีเดียวแหละ ขงเบ้งตั้งทัพอยู่ไม่ช้าก็เกิดขาดแคลนเสบียงอาหารรออยู่ไม่ได้จึงให้ทหารออกไปเที่ยวเกี่ยวข้าวสาลีของชาวบ้านณแดนเมืองหลงเส ทหารไปแล้วกลับมารายงานว่าสุมาอี้คุมทหารมาตั้งป้องกันอยู่ที่เมืองหลงเสเข้าไปเกี่ยวข้าวไม่ได้ ขงเบ้งตกใจลำพึงว่าสุมาอี้นี่เฉลียวฉลาดร่วงรู้ความคิดนะดักได้ทุกทางขงเบ้งจึงอาบน้ำแต่งตัวใหม่สั่งให้ทหารนำเกวียนสามเล่มซึ่งมีรูปลักษณะอย่างเดียวกันเข้ามา เกวียนแต่ละเล่มให้ทหารยี่สิบคนชักลากทหารทั้งนั้นแต่งตัวดำสยายผมไม่สวมรองเท้าสะพายดาบบ้างถือธงบ้าง ขงเบ้งให้เกียงอุยคุมเกวียนเล่มหนึ่งไปซุ่มอยู่หลังเมืองหลงเส ให้ม้าใต้คุมเกวียนอีกเล่มหนึ่งไปซุ่มทางตะวันออกให้อุยเอียนคุมเกวียนเล่มที่สามไปซุ่มทางตะวันตก แล้วจัดทหารสามหมื่นถือเคียวครบมือสำหรับเกี่ยวข้าวยกไปแดนเมืองหลงเส พอได้เวลาทำการขงเบ้งขึ้นนั่งเกวียนอีกเล่มหนึ่งมีทหารชักลากแต่งกายอย่างเดียวกันกับเกวียนทั้งสามเล่มให้กวนหินบุตรกวนอูแต่งตัวเป็นเทพารักษ์ถือธงดำนำหน้าเกวียนตรงไปยังหน้าค่ายสุมาอี้ฝ่ายหน่วยลาดตระเวนสุมาอี้ก็ไม่รู้ว่าคนหรือผีนะรีบนำความไปรายงานสุมาอี้ออกมาดูเห็นคนที่นั่งเกวียนแต่งตัวเป็นเต้าหยิน โบกพัดพัดขนนกก็รู้ละสุมาคงเบ้งเล่นกลอีกแล้ว
อืม
จึงให้ทหารมาสองพันเร่งออกไปจับขบวนเกวียนนั้นมาเกวียนกลของขงเบ้งรีบเลี้ยวไปหลังค่ายของขงเบ้ง ทหารม้าของสุมาอี้ไม่กล้าตามไปหยุดดูอยู่ ขงเบ้งจึงเดินขบวนเกวียนออกมาให้เห็นอีก ทหารม้าของสุมาอี้รีบยกเข้าจับ ขงเบ้งขับเกวียนหลบไปหลบมาเป็นระยะทางกว่ายี่สิบลี้ ทหารสุมาอี้ก็จับไม่ได้ สุมาอี้เห็นเช่นนั้นจึงนำทหารควบม้าช่วยจับอีกกองหนึ่งแต่ไม่อาจจะจับได้ สุมาอี้กล่าวว่าขงเบ้งรู้มนต์เรียกผีมาช่วยเราอย่าตามจับให้เสียเวลาเลย ทันใดนั้นมีเสียงกลองอื้ออึงขึ้นทางด้านตะวันออกของเมืองหลงเส สุมาอี้กับทหารเลี้ยวไปดูเห็นเกวียนอีกขบวนหนึ่งมีคนนั่งกลางรูปร่างอย่างเดียวกับขงเบ้งเดินกลายไปมา สุมาอี้ก็แปลกใจเอ๊ะตะกี้ขงเบ้งอยู่ข้างหน้าบัดนี้มาโผล่ทางข้างขวาเป็นไปได้อย่างไรเสร็จแล้วก็มีเสียงกลองลั่นทางตะวันตกอีกพอสุมาอี้กับทหารเหลียวไปดูก็เห็นขบวนเกวียนของขงเบ้งปรากฏอีก คราวนี้ทหารสุมาอี้ตกใจร้องเสียงดังสนั่นว่าผีหลอก แล้วก็ทิ้งอาวุธวิ่งหนีกันหมดเลย นะก็นี่ก็เป็นอุบายที่อันนึงแล้วจะเป็นยังไงต่อไปนะคือสนุกนะคะคือคู่กับสุมาอี้เนี่ยต้องเรียกว่า สองชั้นสามชั้นทีเดียว
ค่ะ
ไม่งั้นก็สู้สุมาอี้ไม่ได้
ค่ะ ก็โหฟังแล้วก็ต้องติดตามตลอดเหมือนกันนะคะอาจารย์เรื่องของขงเบ้งกับสุมาอี้เนี่ยถ้าหลุดไปนิดนึงนี่ก็
ใช่
หายไปเยอะเลยนะ
เขาทันทันกันค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงที่สองมีคำถามจากลูกศิษย์ฝากมาถามอาจารย์ค่ะ จะเป็นคำถามของใครเดี๋ยวรอฟังค่ะ